เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆว้ายพอใจพอใจ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การปรุงรสของเรานะคะ ว่าจำกนุยไม่อาสเลียกแบกเฮยอันท้า <laughs> สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆอยากกินปอเปี๊ยะทอดครั้งแรก ที่ทำนะมาดูกันว่าจะหมูหรือจ่าไม่เคยทำซื้อแผ่นนี้มาแช่แข็งไว้เพื่อนๆดูดิไม่รู้มันจะใช้ได้เปล่าเนี่ยแสดงว่ามันโดนน้ำหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แผ่นบนมันแตกอยู่แต่แผ่นล่างมันก็โอเคอยู่ไม่รู้ว่าจะหมูหรือจะจ่าได้มารอดูกันเนาะยังแข็งๆอยู่เลยนี่ เนาะ เข้าสวนไปได้มา ทุกอย่างเลยไม่ใช่เห็ดหอมนะเห็ดเกาลักแช่ไอตากแห้งเอามาแช่น้ำ อันนี้ก็หอมญี่ปุ่นแครอทกะหล่ำ เห็ดถั่วงอกวุ้นเส้นกุ้ง หมูบดเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมูหรือจ่าครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวยายจะผัดไอ้นี่ก่อนอันนี้ก็สามเกลือนะคะกระเทียมพริกไทยรากผักชี เอาพริกไทยไม่ได้ตำ <laughs> เดี๋ยวโรยเอา โรยเอา สามเกลือ ใส่หมูลงไป ทำเยอะแค่ไหนล่ะ แบ่งไว้นิดนึงเลย แบ่งไว้นิดนึง เอาไว้ทำ ผัดกะเพราหรือว่าทำอะไรดูก่อน ใส่ไปเยอะก็เดี๋ยวมันเยอะเกิน ไม่รู้ว่าใส่ไม่รู้ว่าแผ่นปอเปี๊ยะใช้ได้หรือเปล่า ใส่กุ้งลงไป ใส่ผักลงไป โอ้เยอะนะเนี่ย มันผัดวุ้นเส้นเลย โอ้ ไม่นะโอ้ยใส่กุ้งไปแล้วยายยังบอกคิดว่า ถ้าแผ่นปอเปี๊ยะห่อไม่ได้ก็ทำเป็นผัดวุ้นเส้นไป ใส่กุ้งไปด้วยแฟนยายไม่กินแน่เลย เยอะเยอะเลยคุณนะ ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล รสดี พริกไทยนิดนึง เสร็จ เดี๋ยวผัดสักนิดนึงค่อยใส่วุ้นเส้น เพราะว่าแครอทยายหั่นใหญ่ ให้แครอทมันสุกนิดนึง เส้นลงไป ถั่วงอกลงไป โอ้โห ผัดวุ้นเส้นดีๆนี่เอง เหลือเดี๋ยวไปทำไข่ยัดไส้เพื่อนๆ เหลือก็เอาทำไข่ยัดไส้นี่แหละ ถ้าไส้มันเหลือนะ เรียบร้อย รอให้เส้น รอให้ ไอเย็นก่อน เดี๋ยวมาห่อกันนะคะ ปรุงรสก็ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบเค็มชอบหวานชอบอะไรก็ใส่เอาเองนะคะ มาเพื่อนๆจะมาห่อกัน ไม่รู้จะดูนี่ ด้านข้างมันหน้ามันจะเปียก น่าจะเปียกน้ำนะเพื่อนๆดูดิ แผ่นมันไม่สวย ยายลองห่อดูแล้ว พวกนี้ใช้ไม่ได้ มันแตก เนาะ เลือกเอาแผ่นสวยๆ นี่ยายห่อแล้วเมื่อกี้สองห่อไม่ค่อยสวย เนี่ย พอถึงตอนปลาย มันแตก เดี๋ยวเลือกก่อน เลือกเอาแผ่นที่ใช้ได้ใช้ได้เนาะ แข็ง ด้านขอบก็แข็ง เห็นไหมแตกนี่ แข็งขอบนี่แข็ง ไปทอดจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ เรามารอดูกัน แตก เห็นไหม ถ้าไหนมันไม่แตกมันก็ห่อได้สวยอยู่เนาะ ยายขอห่อก่อนเด้อ นี่นะคะ หวังว่าทอดไปไม่แตกนะคะเพื่อนๆ อาจจะแตกนั่นแหละ แตกเป็นบางอันเนาะ ห่อไม่สวยหรอกเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีแผ่นนี่เห็นไหม ยายแบบใส่เหลือไว้ทำไข่ยัดไส้ให้พี่หมื่นกินเนาะ นี่เอาไข่นี่แหละทำไข่ยัดไส้ซะเลย ง่ายๆ <laughs> มาทอดกัน มาดูกันว่าหมูหรือจ่า ดูกันว่าจะแตกไหม ทำไมสีมันไม่เหลืองอ่ะ ทอดตั้งนานแล้ว เขาทอดนานแค่ไหนวะ เขาทอดนานแค่ไหนเพื่อนๆ ทำไมสีมันไม่เหลืองวะ แตกเว้ย ไม่แตกเว้ย ใช้ได้ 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 ใช้ได้หมดเลย ไม่แตกนะคะ เมื่อกี้รู้แล้วแหละว่าทำไมมัน เราทอดไฟอ่อน ต้องทอดไฟแรง ได้ละ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ ว้าย พอใจ พอใจ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การปรุงรสของเรานะคะ ว่าจงกนุยไม่อา สเลียกแบกเฮยอันท้า <laughs> น้ำจิ้ม ชิมก่อน แซ่บ แค่นี้แหละเพื่อน อร่อย ทำกับข้าวให้พี่หมื่นแล้ว ต้มมันฝรั่ง